สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
ให้ช้างลืมโขลง ให้โขลงลืมภัย ให้มันร้อนเร่า ให้มันรักใคร่ ให้มันอยู่ไม่ได้ ให้คนมากินเยอะๆวู้วิให้คนมาเยอะๆวิอุ๊ยสวัสดีพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ
แม่กำลังไล่มนต์ให้คนมากินเยอะๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะโอ้คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะทำดีที่พ่อทำมาแล้วค่ะ ที่จริงไม่ต้องไล่มนต์ก็ได้ เพราะคนมากินก็เยอะอยู่แล้วของเขาดีดีจริง ๆนะคะ อากับน้องนุ่นมาอยู่ที่ร้านของนุ่นเอง Fresh Box
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกับนุ่นนะคะ เรื่องราชธรรมที่น้องนุ่นนำมาปฏิบัติแล้วดีดี เดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะ หนูนึกว่าลูกค้าจะมาต้อนรับ
อ๋อไม่ไม่อืม
อะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
ก็ก็แบบเอามาจาก
ได้ข่าวมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าคะ
เอาเอามาจาก
เอามาเล่นได้ยังไงคะ
เกาะ
นี่มันของแต่งร้าน
เกาะตะลูเตา
แต่เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ
จุดสมดุลของคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ของอีกคนคนหนึ่งแต่ทุกคนควรมีจุดสมดุลให้กับตัวเอง
อืมอืม
ในความหมายของคำว่าพอเพียง
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
งานแสดงอะนะ มันสวมบทบาทซึ่งมันยากนะที่นุ่นทำอะกับธุรกิจร้านอาหารเนี่ย อันไหนยากกว่ากัน
เอาความจริงนะ
เอาความจริงรู้กันสองคนแล้วก็คุณผู้ชมอีกคนนึงไม่เป็นไร
อืม <laughs> จริงๆต้องว่าร้านอาหารยากกว่าเยอะเลยค่ะอืม
เหรอเหรอ ไม่อะ
คืออย่างการแสดงเนี่ยมันเหมือนเราแค่แค่เป็นตัวละครให้ได้ดีที่สุดเหมือนรับผิดชอบแค่คนเดียว
ยากนะ หน้าที่คือตรงนั้นอ่า
ค่ะแต่ว่าพอเป็นร้านอาหารแบบเนี้ยมีลูกค้ามาต้องวันหนึ่งเยอะ
ต้องดูแลทุกคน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 
ลูกค้าแต่ละคนใช่แต่ละคนชอบสั่งออเดอร์มาแล้วออเดอร์ผิดเราก็ต้องแก้ต้องแบบทำให้แบบเร็ว
อืม อืม
ได้แบบอาหารที่มันได้มาตรฐานของเราทุกอย่างแบบ sensitive ด้วยค่ะ
ทุกจานทุกจานวันละหลายหลายจานมันยากกว่า
ค่ะ ยากกว่าค่ะแล้วก็บางทีแบบมีมีการคอยคิวการมีการคิดเงินช้าอะไรคือมันต้องแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานุ่นชอบคิดว่าถ้าบางทีนุ่นไปร้านไหนแล้วนุ่นไม่ชอบ
อืม อะไร
ไม่ชอบอะไรก็จะไม่ทำแบบนั้นค่ะ
อืมนี่นี่นี่อย่างนี้ดี มีความคิดของผู้ประกอบการนะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาหาที่นั่งคุยกับพี่นุ่นดีกว่าข้างนอกก็สวยสวย
อ่าค่ะ ค่ะ
ตัดหญ้าเองด้วย
ตัดยาด้วย
เดี๋ยวไปนั่งคุยข้างนอก
ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวมานะคุณผู้ชม
แต่เชิญเชิญค่ะ
ถามพี่นุ่นสักอย่างหนึ่งนะคะว่าราชธรรมที่เราได้เห็นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีตั้งหลายอย่างเลยเนาะแต่สิ่งที่พี่นุ่นเลือกนำมาใช้แล้วรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับชีวิตของพี่นุ่นคืออะไร
ค่ะ นุ่นชอบหลักของความพอเพียงมาก
มาก
มากที่สุด เพราะว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันใช้ได้กับ
อืมอืม
เป็นหลักที่ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยค่ะ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของแบบวิธีคิดการใช้ชีวิตธุรกิจ การทำงาน ครอบครัว เพื่อนฝูงเอามาใช้ได้หมดเลย
ความพอเพียงใช้ที่จริงมันเหมือนกับใช้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะคะ แต่มันใช้กับเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัว
ค่ะ ใช่
ได้ด้วยยังไงจ๊ะ
โดยหลักพอเราเรามีแก่นของความพอเพียงอยู่ข้างในอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าต้องทำอะไรที่มันมากเกิน
อืม ไม่ต้องทำอะไรที่มากเกิน
ใช่ อย่างเรื่องของการทำงานแบบเนี้ยค่ะ
จ้ะจ้ะ
นุ่นก็ไม่ได้บอกว่าอยากอยู่วงการบันเทิงแล้วจะ make money ของการเป็นซูเปอร์สตาร์การเป็นนักแสดงนักแสดงอย่างเดียว
เสียงว่า เสียงว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะจ๊ะ
ใช
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนออกไปตัก
่ ค่ะ ไม่ไม่ทำไม่ทำแบบนั้น
ไม่เป็นอย่างนั้น
รู้สึกว่าอยากแบ่งเวลาให้กับเอ่อที่บ้านมีเวลาทำทำมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
มีเวลาแบบมาทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ
สิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่นุ่นสนนุ่นพอกับเรื่องเงินพอประมาณนะไม่ได้แบบว่าเอาเอารวยจัด
อืม
แต่เอาแค่แบบแต่ละเดือนเรามีเงินกิน
อืม
เงินพอที่จะซื้อนู่นซื้อนี่เงินพอที่จะต่อธุรกิจของเรา เอาที่มันพอประมาณค่ะ
อืม อ่า ที่จริงรับมากกว่านี้ก็รับได้แต่เราแบ่งเวลาให้ไปทำอย่างอื่นใน
รับได้ ใช่
part อื่น ๆ ที่ชีวิตจะมีความสุข
ค่ะแม้แต่เรื่องเวลาแบบเนี้ยสมมติว่าถ้าถ้ารักคุณพ่อคุณแม่มากเอาเวลาไปให้ท่านอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ได้ทำก็ไม่ใช่มันก็ต้องรู้จัก
นั่นก็ไม่พอเพียงนะ
ใช่มันต้องแบบเหมือนมีคือจริงๆเขาว่ารู้สึกว่าคำว่าพอเพียงมันเหมือนมีคำว่าจุดสมดุล
อ่ะนะอ่ะนี่อ่ะงี้คำว่าพอเพียงเนี่ยนะคำว่าพอเพียงของพี่นุ่นคือจุดสมดุล
ค่ะ
และยังไงและไง
จุดสมดุลของคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ของอีกคนคนหนึ่งแต่ทุกคนควรมีจุดสมดุลให้กับตัวเองในความหมายของคำว่าพอเพียง
อืมอืม อ๋อ บางคนเนี่ยนะเขาแบ่งทั้งครอบครัวสุขภาพกีฬาใช้เวลาในกับห้องยิมอะไรก็มันมันสมดุลแต่ละคนก็ต่างกัน
ค่ะ มันแล้วแต่ใช่ค่ะคือบางคนรวยก็ไม่ใช่ว่า ถ้าฉันรวยแล้วฉันเอาเงินนิดเดียวก็ไม่ใช่คือ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงดำริไว้ว่าคำว่าพอเพียงมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือทำในสิ่งที่ที่เราทำได้ในในสภาวะที่ที่เรามีอะค่ะ
งั้นแสดงว่าความพอเพียงเนี่ยมันคือสมดุลและทำให้เรามีความสุข กับพี่นุ่นปฏิบัติแล้วเนี่ย การพอเพียง มันมีความสุขกว่าปะหาเยอะๆยังไง
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที อีซูซุดีแม็กวีครอสใหม่
ความพอเพียงเนี่ยมันคือสมดุลและทำให้เรามีความสุข กับพี่นุ่นปฏิบัติแล้วเนี่ย การพอเพียง มันมีความสุขกว่าปะหาเยอะๆยังไง ผลมันมีแล้วสิในตัวเรา ถ้าเราเริ่มทำเป็นยังไงยังไง
มี ค่ะ มีความสุขค่ะคือนุ่นไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นุ่นจะตายหรือยัง
อืม
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งนุ่นแบบหามากๆเพื่อที่คาดว่าจะไปใช้วันต่อๆไปอ่ะ
วันนี้ยังไม่ใช้นะต้องหาก่อนหา
ใช่โอ้ทำทำทำแล้วแบบกะเลยว่าสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวจะต้องแบบโหมีเงินไปทำนู่นทำนี่เราไม่มีเวลาให้กับคนที่บ้าน
แล้วก็เครียด
ไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารัก ไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
ลูกคุยกันก่อนสิไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่เดี๋ยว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 ขอทำงานก่อน
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าสมมุติว่าพรุ่งนี้นุ่นไม่อยู่นุ่นสิ้นลมหายใจไปนุ่นจะเสียดายกับเวลาแค่ไหน
เออ ถ้ามีอะไร อืม
ดังนั้นรู้สึกว่าจุดสมดุลหรือว่าความพอเพียงที่นุ่นมีน่ะ เงินมันซื้อไม่ได้
อืม
เวลาที่ให้กับคุณพ่อคุณแม่เวลาที่แบบอยู่เนี่ยอาจจะยุ่งได้เงินน้อยหน้ามันเมือกแบบวิ่งขาขวิดแต่ว่า
อืม อืม หัวฟูนะ หัวฟู
หัวฟู ตอนแรกแต่งสวยมากแต่ข้างในคือความสุขของนุ่นเงินมันวัดไม่ได้ค่ะ
เออ เหรอ โอ๊ยอันนี้เนี่ยนะอาจะบอกไว้ว่าถ้าไม่ได้ทำเอง ไม่ได้สัมผัสถึงความสุขนี้เองก็จะไม่รู้หรอก
ใช่ค่ะ
ต้องไปทำสมดุลให้ชีวิตของตัวเองอ้าวเราวันนี้คุยกันหอมปากหอมคอเดี๋ยวอาตุ้ยจะกินสลัดแล้ว เพราะว่าน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
กินเสร็จแล้วครั้งหน้านุ่นอยู่ต่อนะคะ กับทำดีที่พ่อทำอาตุ้ยจะช่วยนุ่นดูแลร้านนี่มีกำลังเสริม
ค่ะ จริงนะ นั่นนั่นหนูเลี้ยงเป็นค่าจ้างได้ไหม
ขอบคุณค่ะซองั้นลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซอจะเลี้ยงหนูเหรอ
ค่ะ
ขอให้ซอเจริญ
ล้างจานได้ไหมคะ
อันไม่เป็น
เอ่อสบน้ำได้ไหมคะ
อืมไม่รู้ว่าหลบยังไงไม่เป็น
ตักสลัดได้ไหมคะ
ตักไม่เป็น
เอ่อนั้นนั้นอย่าเพิ่งกินได้ไหมคะ
ไม่ได้ กินเป็นอย่างเดียว
อันนี้เป็นน้ำสลัดรสจัดจ้านค่ะ
อร่อยมากแซ่บเวอร์
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ